สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฮทอร์คนะครับ รถบ้านนะครับไฮทอร์ครถบ้านเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนิ่มๆ รถพร้อมใช้งานเครื่องนิ่มๆนะครับ รถซุ้มสวยนะครับ ซุ้มสวยนะครับ ไม่มีชนนะครับ ซุ้มสวยไม่มีชนนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ อัตราเร่งดีครับ ลื่นๆครับ น้ำเดินปกตินะครับ ไม่มีดันนะครับ น้ำเดินปกตินะครับ ไม่ดันนะครับ ทางไกลเดินทางไกลได้สบายครับ รถระบบพร้อมใช้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ เข้าทุกเกียร์นะครับ เปลี่ยนนุ่มๆนะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ ภายนอกดูดีนะครับ สีสวยนะครับ ภายนอกดูดีสีสวยนะครับ รถราคาถูกๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถราคาถูกๆ พร้อมใช้งานนะครับ รอบคันดูดีครับ สีสวยครับ รอบคันดูดีสีสวยนะครับ รถคันนี้ภายในสวยเลยครับ รถคันนี้ภายในสวยเลยนะครับ แผงประตูสวยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะสวยๆนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทุกบานนะครับ เบาะสวยๆนะครับ เบาะสวยๆนะครับ คอนโซลสวยๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เช้าไม่รอนะครับ เช้าไม่รอนะครับ เรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ขึ้นครบทุกจุดนะครับ ไฟใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ เรือนไมล์สองแสนกว่าโลนะครับ เรือนไมล์สองแสนกว่าโล ครับไฮทอร์คเครื่องหัวฉีด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ